Ford Ranger T6 นะ service ซ่อมบำรุงหลายรายการนะ มีเปลี่ยนตัวน้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนวาล์วน้ำเปลี่ยนยางรองแท่นเครื่องนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนของตัว วาล์วน้ำตัวใหม่นะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นแผงอินเตอร์หน้านะฮะเป็นแผงอลูมิเนียมอย่างหนานะฮะแทนของเดิม ที่มันแตกนะฮะอันนี้ก็คือเซตอะไรที่เราจะทำการแก้ไขเปลี่ยนให้นะฮะ แผงอินเตอร์หน้านะของเดิมมันแตกมันรั่วนะฮะ มีไฟโชว์นะมีไฟเฟืองไฟเครื่องยนต์โชว์นะฮะและนี่ก็เป็นจุดบริเวณที่มันแตกนะมันฉีกมันแตกนั่นเองนะฮะอากาศรั่วได้ก็เลยทำให้มีไฟรูปเครื่องยนต์กับไฟรูปเฟืองโชว์นะ ฮะในส่วนของแผงอินเตอร์หน้าที่มันแตกนะครับผมนะฮะ แผงอินเตอร์หน้าตัวใหม่ก็จะเป็นงานอลูมิเนียมอย่างหนานะแข็งแรงทนทานนะฮะเปลี่ยนตัวนี้ไปก็จะไม่มีวันแตกอีกแล้วนะฮะเพราะมันเป็นอลูมิเนียมทั้งใบและหนาด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนแผงอินเตอร์ที่ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ ติดตั้งเข้าที่ตัวรถเรียบร้อยนะใส่ตัวนี้ไปก็ใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับผม อันนี้ก็เป็นในส่วนของยางรองแท่นเครื่องนะอันนี้เป็นด้านซ้ายมันฉีกขาดนะฮะ เครื่องเริ่มมีอาการสั่นๆแล้วนะครับผมขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการถอดตัวยางรองแท่นเครื่องออกมานะฮะ ตอนนี้ก็ถอดออกมาเรียบร้อยนะยางแท่นเครื่องนะถ่ายให้ดูระหว่างตัวใหม่กับตัวเก่า อันนี้ก็เป็นตัวเก่าที่มันขาดนะฮะฉีกขาดนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะที่เราจะเอากลับไปติดตั้งที่ตัวรถนะครับผม ตอนนี้ก็เอาตัวใหม่ยางรองแท่นเครื่องตัวใหม่มาใส่ที่ตัวรถเรียบร้อยแล้วนะฮะ ของใหม่มันก็จะติดกันแบบนี้เลยแน่นๆแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัววาล์วน้ำนะเปลี่ยนตัววาล์วน้ำด้วยนะอันนี้เป็นวาล์วน้ำตัวเก่า อันนี้ก็ถ่ายคู่กันระหว่างวาล์วน้ำตัวเก่าตัวใหม่ด้านซ้ายของใหม่นะฮะ ตัวเนี้ยด้านซ้ายเนี่ยของใหม่นะฮะเป็นอะไหล่แท้ศูนย์นะวาล์วน้ำแท้ศูนย์ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตรงเสื้อวาล์วน้ำที่เราต้องเอาวาล์วน้ำใส่เข้าไป อันนี้เราก็เปลี่ยนตัววาล์วน้ำตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วที่ตรงเสื้อวาล์วน้ำ ต่อไปเราก็จะมาทำการเติมน้ำยาหม้อน้ำนะน้ำยาหม้อน้ำก็เป็นของแท้ศูนย์นะน้ำยาหม้อน้ำแท้ศูนย์นะตัวใหม่นี้ออกจะเป็นสีออกเขียวๆใสๆแล้วนะฮะ ไม่ได้เป็นสีส้มแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวน้ำยาหม้อน้ำตัวใหม่แล้วนะครับผม